งานปีแห่จากเพชรศรีเวียงทองเวียงป่าเป้า ร่วมกับเวทีมวยมาตรฐานบริการเกียรติศรีถ้อยตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายประเทศไทยเหมือนกันครับพี่น้อง เด็กใหม่ครับเพิ่งจะหัดเป่านะครับแต่คนเก่านั้นก็ยังอยู่นะแต่เราก็สร้างบุคลากรใหม่ๆขึ้นมาทดแทน เพื่ออนาคตวงการหมัดมวยในการแห่อย่างนี้มันหาดูได้ยาก แต่ถ้าท่านติดต่อทีมงานบริการเกียรติศรีถ้อยได้ครับแต่อยู่ที่เงินอีกทีนะครับ ถ้าไม่มีตังเราอ่อนพวกนี้มันก็ไม่มาเป่าหรอกครับ
อำเภอฝางนะครับสลับแปด
ขอบคุณท่านพ่อหลวงบ้านทั้งสองหมู่บ้านขอบคุณท่านผู้ช่วยแม่
คุณน้องนะครับน้องนายก
ที่เรียกใช้ทีมงานของเราเนี่ยครับ
อ๋อเพียงพลนะครับ
คู่นี้รูปร่างเรียกว่าได้เสียครับ อาด่างสดใสก็เสร็จแล้วครับกายสิทธิ์ก็เสร็จแล้วครับกลางเวที คู่นี้ มัดหนักนะครับห้ามกระพริบตาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเก๋ากว่าครับแต่ว่าสดสดนั้นอยู่ทางด้านมุมแดง
อ๋ออีก
ซ้ายหนักครับกายสิทธิ์นะครับเคยเล่นล็อกถล่มมาเยอะต่อเยอะเลยนะครับชิงถ้วยรางวัลดุเดือดของท่านสารวัตรอรุณครับมีถ้วยรางวัลหนึ่งใบผู้ชนะจะได้ถ้วยส่วนผู้แพ้จะได้ซองข้างในซองไม่บอกว่ามีเท่าไหร่ครับ ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สองครับ สดใส กายสิทธิ์ เอาซ้ายออกทั้งคู่ถนัดขวาเหมือนกัน ไกายสิทธิ์เตะขวาสดใสก็ถีบขวา สดใสเตะขวาไกายสิทธิ์เตะซ้ายพับนอก สดใสเข้าไปเตะขวาพับนอกต่อยขวาหน้า สดใสตามไปไกายสิทธิ์เตะซ้ายสดใสต่อยขวา สดใสเตะขวาพับนอกต่อยขวาต่อยต่อยขวาทีซ้ายขวาทีไกายสิทธิ์เตะซ้าย สดใสเป็นฝ่ายเดินด้วยสายเตะขวาไม่โดนไกายสิทธิ์เตะขวาสดใสต่อยขวา หนักครับว่าไกายสิทธิ์มันอาจจะสดใสต่อยขวาไกายสิทธิ์ต่อยซ้ายต่อยซ้ายขวาเหมือนกัน มวยวันนี้ดุครับดุตั้งแต่ยกต้นเลยครับเตะจะเตะครับกายสิทธิ์สดใสเตะขวาพับนอกสดใสเตะกายสิทธิ์เตะซ้ายขอบกางเกง สดใสเป็นเตะขวาไม่ถูกสดใสตามไปอีกสดใสเตะกายสิทธิ์ต่อยขวา กายสิทธิ์ดึงสดใสเตะขวากายสิทธิ์ต่อยขวาเตะขวาสดใสต่อยขวาไม่โดนสดใสถีบกายสิทธิ์ต่อยขวาเข้าไปแล้วกอดกันแล้วไปทั้งคู่ ลุกขึ้นมาครับสดใสเป็นฝ่ายเดินเข้าไป กายสิทธิ์ต่อยเตะขวาครับสดใสต่อยขวาที่สดใสเตะขวาไม่ถูก สดใสเป็นฝ่ายเดินกายสิทธิ์เตะซ้ายสดใสต่อยขวาไม่โดนสดใสเตะขวาต่อยกายสิทธิ์ต่อยขวาสดใสจับขาเตะขวาต่อยขวาครับ สดใสเข้าไป สดใสเป็นฝ่ายบุกเตะขวาจับขาได้ดันดันสดใสตีศอกขวากายสิทธิ์ล่วงลงตัวเสียหลักลงไปทางด้านกายสิทธิ์ ลุกขึ้นมาสดใสเตะขวาไกลสิทธิ์ต่อยขวาหน้าของสดใสโดนเข่าขวาทีเข้าไปกายสิทธิ์เข้าอ่อนครับ จะมีแรงลุกหรือเปล่าทางด้านกายสิทธิ์ สดใสบุกเข้าไปสดใสเตะกายสิทธิ์ต่อยขวาเตะซ้าย สดใสตามเข้าไปครับเตะขวากายสิทธิ์ต่อยขวากายสิทธิ์ตีเข่าขวาครับกายสิทธิ์ตีศอกขวาครับล้มลงไปด้านของกายสิทธิ์ สดใสเป็นฝ่ายบุกเข้าไปครับเตะขวากายสิทธิ์ต่อยขวาหมดยกครับหมดยกครับหมดยก แม่มวยวันนี้เขามาแล้วก็จะฆ่ากันตายนี่ก็ไม่รู้พี่น้องครับเริ่มต้นจากเกม
ต่อยขวา
ลุยกันเลยสดใสที่โดนไกสิทธิ์ต่อยขวาที่ต่อยขวาที่เตะซ้ายลำตัว สดใสเดินเข้าไปเตะขวาเตะต่อยขวาล่วงมือสดใสตีศอกไกสิทธิ์ตีขวาสดใสตีไกสิทธิ์ตีขวาสดใสพยายามตีศอกแต่ไกสิทธิ์ล่วงลำตัวดันลงไปลงไป เอาละครับสนุกแล้วครับตอนนี้ สดใสเป็นฝ่ายเดินเข้าไปกายสิทธิ์ตั้งมันขวาไว้นั่นแล้วกายสิทธิ์เตะขวาสดใสกายสิทธิ์ต่อยขวาอีก เตะขวาสดใส สดใสเป็นฝ่ายเดินแล้วกายสิทธิ์เตะซ้ายสดใสต่อยขวาเดินหน้ากายสิทธิ์ล้มลงไป เอาว่าไง โก สี่ห้ายังไงก็จะจะสาวเชือกลุกก็ลุกไม่ขึ้นนะพี่น้อง เอา เดี๋ยวพี่น้องหันไปดูภาพซ้ำทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวได้ชมแน่ครับ ว่าโดนอะไรนะครับ โอ้ไอ้เก๋าคนนี้เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยว